ทุกคนสวัสดีจ้ะ วันนี้นะคะ ไอจะเอาเห็ดมาให้ดูค่ะ เห็ดที่ไปเก็บกับพี่ฝนนะคะ เมื่อวานนะคะ ตอนนี้ก็พยายามที่จะไม่พูดเสียงดังมากนะคะ เพราะว่าพี่ขุนนะคะเขามี เขามีประชุมทางอินเทอร์เน็ตค่ะ เขาก็กำลังพูดอยู่นะคะ แต่ไอเองก็จะต้องทำคลิปนะคะ ก่อนที่จะออกจากบ้านนะคะ วันนี้เรามีนัดนะคะ ทุกคนอยากจะให้ดูบราวนี่ที่เอาไปแช่ตู้เย็นไว้สองคืน มาชิมว่าแช่ตู้เย็นไว้สองคืนมันเป็นยังไงบ้าง อร่อยเหมือนเดิม เขาจะมีความแบบแข็งอะแข็งแต่เวลาเรากัดลงไปเคี้ยวลงไปมันจะหนุบอะทุกคน อืม เนี่ยตัดตรงขอบๆมากินเพราะชอบ ชอบเพราะมันจะมีความขมนิดๆหอม
Sen någonting här jag jag hålla väggarna här.
อร่อย
Jag är nöjd med den här avdelningen då. Så.
อร่อยทุกคนอร่อยจริงๆ ไม่โกหก พี่ฝนก็บอกว่าอร่อยนะ
Ja, ja just det.
อาจจะทำความสะอาดเห็ด ขอเติมพลังแป๊บ อื้อหือ บราวนี่กับกาแฟร้อน กาแฟดำนะ กาแฟดำแบบไม่ต้องใส่น้ำตาล ไม่ต้องใส่ครีม
Ja, hör av mig igen.
ทุกคน อร่อยโคตรๆ เดี๋ยวอาจจะทำอีกนะคะ วันนี้ออกไปในเมืองก็จะไปซื้อช็อกโกแลตมาเพิ่มนะคะ เพราะว่าช็อกโกแลตเนี่ยมันจะใช้ประมาณ สองร้อย กรัม แล้วไอใช้ช็อกโกแลต เอ่อ เป็นดาร์กช็อกโกแลตที่เป็น เป็นของ เป็นของอย่างดีอะ เราไม่ใช้ เอ่อ ช็อกโกแลตชิพที่มีส่วนผสมของนมที่มันหวานๆอย่างนั้นเราไม่ใช้นะคะ เราใช้ดาร์กช็อกโกแลตทำ แล้วก็ผงโกโก้ก็ของแท้ด้วยนะคะ การทำบราวนี่เนี่ยเขาไม่ใส่เบกกิ้งโซดาหรือว่าไม่ใส่ผงฟูนะคะ ไม่ใส่เบกกิ้งพาวเดอร์ทุกคน มันจะมีความฟูจากการตีไข่ ตีไข่ให้ขึ้นฟูทุกคน นี่แหละ ความยากของมันนะคะ แล้วก็การ control อุณหภูมิในการอบ จะเอาเห็ดมาให้ดูแต่มาเล่าเรื่อง <laughs> บราวนี่ เดี๋ยวนะ ไอจะต้องไปเอาถาดมาใส่ เดมาควีนแอชลีพี่ขุนซักผ้าแล้วเครื่องสั่นกระจายเลย เครื่องซักผ้าเรามันเป็นเครื่องแบบ เครื่องเก่ามากที่แบบมีอยู่ในบ้านหลังนี้ตั้งแต่เราย้ายเข้ามา เราอยู่บ้านหลังนี้ก็แปดปีกว่าแล้วทุกคน
Det var kort möte.
อ๋อ jag hört han är ganska gammal va?
Han tyckte att
Hört det som över femtiofem.
han tyckte det är bättre att söka jobb när man får chansen att få stöd.
Ja, det tycker jag med, men jag vågar inte säga.
Nej.
<laughs> Vill du komma och hälsa på alla här?
Jag har inga snygga kläder.
Nej, det gör ingenting. Du är snygg ändå, som du är.
Jag har randiga byxor. Förlåt, rutiga byxor och randig tröja.
สวัสดีครับด้วยสิครับ
Savatikra.
<laughs>
Är det live?
No. <laughs> อ่าพี่ขุนเพื่อนบอกว่าเพื่อนแบบบ่อยากมาเข้ากล้องนำเพราะว่าเพื่อนน่ะบ่มีเสื้อผ้าที่ที่หล่อๆที่ดูดีเนี่ยนะทุกคน เห็ดรุ่นนี้นะจะบอกว่าโอ้ยอีตนซาดพี่ฝนคนพาไป พี่ฝนน่ะ อันเพื่อนอยากให้ไอน่ะเก็บเห็ดที่เป็นสวยๆแล้วก็หลายๆจุดที่มันหลายๆเลยแบบไปแล้วแบบตื่นตาอลังการอะไรอย่างเงี้ยทุกคน แต่ว่ามันถึงวาระของมันจริงๆที่ไอเขียนอธิบายถึงวาระของเห็ดนะคะ คือเขาเขายังมีอยู่เยอะมากทุกคน แต่ว่าเขาเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ เขาเป็นลักษณะแบบว่า ดอกของเขาก็จะผุผุพังอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งพี่ฝนแกก็ไม่อยากเก็บแบบนี้ไง แต่ไออะเห็นว่าขาเขายังโอเค ไอก็เลยจะเอาเพราะว่าไอจะเอามาทำแหนมนะคะ แต่ไอไปดูน้องรุ้งนะคะ รุ้ง น้องรุ้งที่ที่อยู่ออสเตรีย รุ้งเอาเห็ดตากแห้งมาทำแหนมนะคะ ทำแหนมเห็ด ก็ดูดูดีเลยแหละนะคะ เห็ดตากแห้งก็ทำได้ แต่คราวนี้เราก็มีความรู้สึกว่า เฮ้ยเราก็อยากคือเหนือสิ่งอื่นใดเวลาไปเก็บเห็ดกับพี่ฝนน่ะ มันไม่ใช่ว่ามันได้เห็ดอย่างเดียวนะทุกคน คือมันมันมีความความสนุกเหมือนแบบเหมือนเราคุยกันถูกคอ เหมือนเหมือนเรา เหมือนเราเข้าใจกันเข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน เออเราไอ้ก็ไม่รู้ว่าทำไมนะ อืม นั่นแหละ เหมือนเราเหมือนเรารู้จักกันมานานมาก ทั้งที่จริงๆไอ้ก็เพิ่งจะเคยไปเก็บเห็ดกับพี่ฝนปีแรกนะคะ ปีนี้เป็นปีแรก ไอ้ก็เลย มีความซาบซึ้งนะคะ ต้องดมดูก่อน <laughs> เห็ดเน่าไหม นั่นแหละค่ะ ก็ ในคลิปน่ะทุกคนถ้าใครที่ได้ดูเนาะคลิปนี้วิวก็จะแย่มากนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเหมือนเราไม่ค่อยได้เห็ดหรือเปล่า แต่ว่า ก็อย่างที่ไอบอกว่ายอดวิวของไอมันก็ drop ลงนะคะ ปีนี้ แต่ก็ไม่เป็นไรไอก็ทำคลิปไปเรื่อยๆนะคะ ให้คนที่คิดถึงไอเข้ามาดูนะ คืออยากจะบอกว่าคลิปอะเก็บได้ไม่เยอะ เก็บคลิปได้ไม่เยอะเพราะว่าเราเดินไง ไอเราก็เดิน เดินหาเดินหาพี่ฝนก็อยากจะพาไปในจุดที่พี่ฝนคิดว่ามันมีเห็ดพี่ฝนก็จะบอกว่าเดี๋ยวตรงนี้ค่อยมาเก็บ เดี๋ยวตรงนี้เราออกมาแล้วค่อยมาเก็บ เราจะต้องไปถึงจุดที่มันมีเห็ดก่อนอะไรอย่างเงี้ยทุกคน ก็เลยไม่เป็นอันได้ว่าเราจะได้นั่งเก็บตรงไหนที่หนึ่งเพราะว่ามันไม่มีไงมันมันมีแต่เห็ดที่เน่าๆเปื่อยๆก็เลยเราก็เลยต้องเดินหาไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ก็เลยไม่ได้เก็บ คลิปให้ทุกคน แต่ว่าเห็ดนะถามว่ามันได้เต็มถาดเพราะอะไรเพราะว่า เวลาในระหว่างทางที่พี่ฝนจะพาไปจุดจุดหนึ่งสมมุติว่าเวิร์กเนี้ย เราเดินเข้ามาแล้วว่า เวิร์กเนี้ยเราจะเอาไว้เก็บตอนที่เราออกมาจากป่านู้น นะคะ พี่ฝนบอกว่าเดี๋ยวเราเข้าไปตรงนั้นแล้วเราย้อนกลับมาเก็บตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ไออ่ะ ก็จะแบบว่าเห็นตรงนั้นตรงนี้ก็จะวิ่งแวบเข้าไปเก็บแวบเข้าไปเก็บอะไรอย่างเงี้ย คือไออดใจไม่ไหวก็เก็บ คือไอก็เล็มเล็มของไอไปเรื่อยๆไอก็เลยไอก็เลยได้มาถาดหนึ่งนะคะ แต่ว่าพี่ฝนนะเขาก็มีเห็ด เยอะอยู่ที่บ้านที่เป็นเห็ดเก่าที่กองไว้อะนะคะ แล้วก็ พี่ฝนเขาจะเลือกเห็ดที่มันสวยจริงๆนะคะ แล้วที่สำคัญน่ะ เห็ดมันปูจ้า เพราะว่าบ้านพี่ฝนนี่เห็ดมันปูเยอะเนาะ เห็ดมันปูยังพอมีให้เล็มอ่ะทุกคนดู อ้าวท้องร้องน่ารักดี ไอ้ก็เลยเออเอามาเอามาเอามา เอามาแบบ เอามาทำแหนมนี่แหละ เอามารวมกันนะคะ เห็ดรุ่นนี้เดี๋ยวพอล้างเสร็จซ่อมแซมเสร็จแล้วก็คงจะได้ไม่เยอะหรอกค่ะ เดี๋ยว ไอ้ก็จะทำแหนมหมดเลยนะคะ อืม เดี๋ยวจะขูด เมื่อกี้พี่ขุนคุยกับโค้ชนะคะ โค้ชที่เป็นคนให้คำแนะนำต่างๆ ในเรื่องของการตัดสินใจ เลือก อะไรต่างๆ คอยให้กำลังใจ คอยให้แนวทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะมีโค้ช อืม คือพี่ขุนน่ะเขา ตอนนี้เขามี มีอยู่สอง plan นะคะ แผนที่หนึ่งก็คือหางาน ซึ่งเขาก็หางานอยู่แล้วตั้งแต่ตกงานมานี่แกก็หาไปเรื่อยๆนะคะ สมัครไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าแกไปลงทะเบียนคนตกงานไว้ใช่ไหมคะ ก็เขาก็ให้พี่ขุนหางานให้ได้อย่างน้อยเนี่ย สมัครงานอย่างน้อยสี่ สี่งานต่อหนึ่งเดือนนะคะ เป็นข้อตกลงระหว่าง กรม จัดหาแรงงานหรืออะไรเงี้ยหน่วยงานที่ช่วยในการ หางานเนี่ยค่ะ เขาก็บอกข้อตกลงของพี่ขุนก็คือจะต้องสมัครงานให้ได้ สี่ สี่จ็อบ สี่งานต่อหนึ่งเดือนนะคะ เพราะว่าตอนนี้พี่ขุนกินเงินคนตกงานอยู่ใช่ไหมคะ ซึ่งแกได้ไม่เยอะค่ะทุกคน แล้วคราวนี้เอ่อ แกก็หางานไปด้วยนะคะ แต่ในระหว่างเดียวกันนี้ แกก็แบบมีคนมีเพื่อน หรือคนรู้จักเนี้ยค่ะ ในในวัยรุ่นห้าสิบเนี่ย เขาก็จะบอกว่า เอ้า ทำไมยูไม่เปิดเป็นหจก.เอง เป็นเจ้าของ เป็นบริษัทตัวเองอะไรเงี้ยค่ะ ประมาณนั้น ซึ่งแกก็ ตอนนี้แกก็เริ่มเขียน โปรเจกต์นะคะ แล้วก็ทำ ทำเอ่อ เว็บไซต์ของ ของ ของแกมาขึ้นมาใหม่นะคะ เอ่อ เพื่อที่จะไปนำเสนออะไรเงี้ย คือเตรียมการไว้นะคะ ประมาณนั้น แต่โค้ชก็บอกว่าให้พี่ขุนน่ะสมัครงาน เพราะว่าการเข้าไปอยู่ในที่ทำงานหรือหน่วยงาน มันจะได้รับการช่วยเหลือและสนับสนุนในเบื้องต้น ของการที่แบบ เรายังไม่มีประสบการณ์ทางด้าน ทางด้านไอทีมากมายนักอะไรเงี้ย อืม ซึ่งความคิดนั้นน่ะมันก็ตรงกับความคิดของไอนะ แต่เวลาที่พี่ขุนเขาจะทำอะไรเนี่ย เขาจะพูดว่าเขาอยากทำแบบนั้นแบบนี้ แล้วไออ่ะ ก็จะไม่ไม่ ไม่ไม่ไปขัดขวางความความคิดของเขาอะค่ะทุกคน คืออยากไอ อยากให้เขาเลือกด้วยตัวเขาเอง อยากอยากให้เขารู้สึกด้วยตัวเองว่าตรงไหนที่ ทำแล้วมันจะมีความสุขอะ แต่คราวนี้ แกก็ขาดความมั่นใจ เพราะว่า แกอาจจะยังไม่มีประสบการณ์จริงๆนั่นแหละ คือตัวแกก็รู้ตัวแกเองว่าแกยังไม่ได้มีประสบการณ์ทางด้านไอทีมากมายอย่างเงี้ยค่ะทุกคน หรือจะเรียกได้ว่ามีประสบการณ์การทำงานทางด้านไอทีแค่หกเดือนนะคะ หกเดือนก็คือ ก็ช่วงที่แกเรียนจบแล้วก็เผอิญแกได้งานใช่ไหม แล้วแล้วพอเจอโควิดเขาก็เลยไม่ต่อสัญญาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม นั่นแหละ แล้วคราวนี้ก็ประมาณนี้ แกก็มีประสบการณ์แค่นั้นจริงๆ แกก็ไม่มั่นใจว่าแกจะทำบริษัทได้ไหมอะไรเงี้ย อืม ซึ่งก็พอมาเจอโค้ชพูดอย่างนี้ก็ ก็คงจะเริ่ม วัดใจอะค่ะ อืม ทุกไม่ว่าจะอะไรก็ตามแต่เราเราไปถามโค้ชไปถามเพื่อน นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจ ของเราเองนะ ว่าเรารู้สึกยังไง อืม ตัวไอ้อะเป็นคนที่ เรียนทางด้าน เศรษฐศาสตร์มาก็จริงแต่ว่า เป็นคนที่ไม่ชอบลงทุน ไอไอไออยากทำงาน กับบริษัทที่มั่นคง นั่นคือความรู้สึกของไอ นะคะไอไอชอบทำงานในบริษัทที่มั่นคงนะคะ ชอบมีงานที่มั่นคง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เพื่อนในในวัยเดียวกันอาจจะมีหลายคนที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะ เป็นเจ้าของกิจการไปแล้วอะไรเงี้ย ซึ่งก็แล้วแต่ความ ความคิดของแต่ละคนไง นะคะไอแต่ไออะอยากทำงานบริษัท <laughs> ไออยากอยู่อย่างนี้แหละ <laughs> มันจะลำบากหน่อยอะไรหน่อยก็ไม่เป็นไรนะคะ ต้องดมดูค่ะ เพราะว่าเห็ดมันมีลักษณะแปลกๆ เห็ดสวยๆก็มีนะทุกคน สวยๆก็มีก้านยาวๆขายาวๆอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ <laughs> ก็จะขาดขาดวินวินนิดนึงเนาะ เรามีนัดบ่ายโมงนะคะ นัดไปทานข้าวกับเพื่อนพี่ขุนก็เดี๋ยว น่าจะออกไปเที่ยงครึ่งอะค่ะ จริงๆวันนี้ไอ้ว่าจะ บุ๊กเวลาตัดผมนะคะ แต่ทีนี้ด้วยเวลานัดบ่ายโมง แล้วเวลาตัดผมอะมันไม่มันไม่มีอะมันกระชั้นชิดอะทุกคน แล้วคราวนี้ถ้าจะไปตัดตอนบ่ายไอ้ก็ไม่อยาก ไม่อยากไม่อยากอยู่ มันมืด ไออยากกลับบ้านเร็วๆ เพราะว่าถ้าไอไปตัดผมพี่ขุนเขาก็ไม่รอไอหรอก ความหมายคือพอกินข้าวเสร็จแล้วไปตัดผมพี่ขุนก็คงกลับมาบ้านก่อนเงี้ยค่ะ ผู้ชายเนาะเขาก็ไม่ไม่ไปนั่งรอผู้หญิง โดยเฉพาะผู้ชายแบบพี่ขุน ขนาดไปช้อปปิ้งนี่เขายังไม่ คือไปช้อปปิ้งเขาพาไปนะ แต่จะให้เขาเดินตามไอ้ว่าไอ้จะซื้ออะไรเนี่ย ยาก ยากจริงๆ ยกเว้นเวลากลับไทยแล้วแบบว่าเดินช้อปปิ้งแถวแถว แถวอ่ะย่านศูนย์การค้าในกรุงเทพเงี้ย แกก็จะเดินไปด้วย เพราะว่าแกเองก็ชอบ ซื้อของที่เมืองไทยนะคะ เขาเคยเข้าไปที่ เซ็นทรัลเวิลด์กับไอนะคะ แล้วก็ ซื้อกางเกงซื้อเสื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไปเดินในย่านที่ มันเป็นตลาดแบบที่ ไอจำไม่ได้ว่าตรงไหนที่ไปเดิน แล้วว่าแกก็ซื้อกระเป๋าเป้มา ใบหนึ่งก็ใช้อยู่ จนถึงทุกวันนี้นะคะ แกก็ชอบนะแกเป็นคนพี่ขุนแกเป็นคน ง่ายๆสบายๆแกไม่ไม่เน้นยี่ห้ออะไรอย่างเงี้ยทุกคนอืมไม่เน้นยี่ห้อ ใส่อะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแกก็เป็นคนอย่างนี้มาแต่ไหนแต่ไรนะ ตั้งแต่สมัยแกมีงานมีเงินเดือนทำแกก็จะไม่เน้นของแพงนะคะอะไรก็ได้ นาฬิกานี่มีเรือนเดียวไอจะซื้อเป็นของขวัญให้ตอนอายุครบห้าสิบก็ไม่เอาบอกอันนี้ยังใช้ได้อยู่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกวันนี้ยังนำเสนอว่าจะขอซื้อนาฬิกาข้อมือให้ใหม่นางก็ไม่อยากได้ นางบอกว่าอันนี้มันก็ใช้ได้อยู่แล้วจะเอาไปไว้ไหนเอาก็เปลี่ยนใส่ไม่เอาคือเขาจะใช้ของชิ้นเดียวเนี่ยใช้ไปจนพัง ทุกคนจ๋า พี่ขุนก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะ อยากให้ทุกคนดูเห็ดไงวันนี้ก็เลยเอามาให้ดูนะคะ โอ้กาแฟกาแฟ อืม เสียงเครื่องซักผ้าดังๆ ไอไปลาป่าพี่ฝนแล้ว ไอยังไม่ได้ไปลาป่าไอเลยอะทุกคน แต่ไอไม่ไม่แน่ใจว่าไอจะได้เข้าป่าบ้านไออีกไหมอาจจะไม่ได้เข้าแล้วเพราะว่าวันนี้ก็ฝนตกนะคะพรุ่งนี้ก็พรุ่งนี้ก็ตกนะคะ เมื่อวานเป็นเป็นวันเดียวในอาทิตย์นี้ที่แดดออกตามที่ไอดูในพยากรณ์อากาศนะวันที่ไอไปหาพี่ฝน เอ่อ ไอดูพยากรณ์อากาศบอกประมาณสี่โมงเย็นนิดๆพระอาทิตย์จะตกแต่ปรากฏว่าบ่ายสามโมงนะคะ บ่ายสามโมงตอนที่ไอเอ่อไอขับรถออกมาจากบ้านพี่ฝนบ่ายสองโมงครึ่งมั้ง นะคะ ไม่แน่ใจไอไอคิดว่า เอ๊ะหรือบ่ายสามครึ่งไอจำไม่ได้แล้วจริงๆแต่ว่าตอนขับรถกลับอ่ะมัน มันตะวันไม่มีเลยค่ะทุกคนตะวันแบบว่ามองไม่เห็นตะวันเลยแต่ว่า พอขับออกมาถึงเส้นถนนเส้นใหญ่จริงๆที่มันมุ่งหน้าไปที่ภาคใต้ของสวีเดนอ่ะก็เริ่มมองเห็นแสงอาทิตย์แล้ว อืม นั่นแหละเพราะเพราะว่าเวลาขับรถกลับบ้านเนี่ยมันจะมุ่งหน้าไปทางทิศใต้ ทางทิศใต้ที่ตะวันตกทิศใต้อะไรอย่างเงี้ยทุกคนมันมันก็เลยแดดก็เลยมีอยู่ทางฝั่งโน้นนะคะแต่ในป่านี่คือ บอกตรงถ้าถ้าเข้าไปเก็บเห็ดในช่วงช่วงนี้เลยนะ บ่ายสามเนี่ย ต้องออกจากป่าความหมายคือไม่ใช่ว่าเดินออกจากป่านะบ่ายสามนี่ต้องถึงทางแล้วเพราะว่ามันมืดทุกคนในป่าเนี่ย นะมัน มันมันเป็นหน่อต้นต้นสนสูงๆใช่ป่ะ ถ้าเราไม่ถ้าเราไม่ตั้งต้นที่จะเดินออกจากป่าก่อนบ่ายสามเนี่ยมันมันจะมืดค่ะขมุกขมัวเนาะ แล้วแบบเมื่อวานจะมีความประทับใจอย่างหนึ่งไปกับพี่ฝน นางอ่ะรู้แม้กระทั่งว่ารอยเท้าสัตว์อ่ะทุกคนเออแต่มันก็เป็นรอยเท้าสัตว์จริงๆแต่ไอ่อ่ะเป็นคนที่ไม่เคยสังเกตอะไรเลยนะคะพอเดินออกมาจากป่าตรงที่ไอ่ตกโคลนอ่ะ พี่ฝนบอกว่าเนี่ยรอยเท้าน่าจะเป็นรอยเท้ากระต่ายหรือรอยเท้ากวางอะไรอย่างเงี้ยทุกคน เดินมาอีกเรื่อยๆอันนี้น่าจะเป็นรอยเท้าหมูป่านางบอกอย่างเงี้ย เดินมาอีก อันนี้รอยเท้ากวางมูสไอ้แล้วบอกตกใจเพราะบอกว่า คือสัตว์ตัวอื่นที่ที่แกบอกอ่ะไอ้ก็ยังไม่กลัวนะพอบอกว่าตัวนี้รอยเท้ามูสไอ้ก็เริ่มหันหันขวาหันซ้ายแบบมองไปที่แกอุ้ยฉันกลัวอะไรอย่างเงี้ยไอ้กลัวอะไรอย่างเงี้ยแกบอกว่า <laughs> ไม่ต้องกลัว ไอ้กลัวไอ้กลัวกวางมูสเพราะว่าไอ้เคยเห็นในระยะประชันชิดอ่ะ เออ แล้วแบบปีสองปีแรกที่ไอ้ย้ายมาอยู่บ้านหลังนี้กวางมูสสามตัวเป็นครอบครัวเนี่ยวิ่งผ่านหน้าบ้านอย่างนี้เลยคือทุกคนตัวใหญ่มาก ไอ้ตัวพ่อพ่อวิ่งนำก่อนแม่อยู่ตรงกลางแล้วก็ไอ้ตัวเล็กอะมันก็วิ่งตามหลังพ่อกับแม่นี่ตัวแบบตัวบอกเอฟอะไอ้นั่งอยู่ตรงนี้คือในระดับสายตาคือมันสูงกว่า ไอ้รั้วต้นไม้บ้านไออีกคือมันสูงมากแล้วมันตัวใหญ่ตัวอ้วนล่ำเลย ตกใจมากไอ้เปิดประตูรีบเปิดประตูพอดีว่าอยู่ในครัวใช่ไหมเปิดประตูแล้ววิ่งออกไปดูแบบว่ามันก็วิ่งเข้าป่าไปทางนู้นนะคะทุกคน แถวบ้านไหนก็กวางมูสเยอะแต่ว่าไอ้ไม่เห็นมาสามปีแล้วมั้งในที่มันเดินผ่านแถวนี้ สามสี่ปีแล้วมั้งทุกทุกคน อืม เพราะว่าเพราะว่าตอนนี้เขาสร้างเอ่อสร้างบ้านขึ้นมาเรื่อยๆนะคะแล้วเขาก็เหมือนเหมือนซุ่มทุมเอ่อ อะพุ่มไม้สุมทุมพุ่มไม้มันหายไปมันหายไปนะคะ นั่นแหละ เขาก็เลยไม่มาแต่ว่ากวางนะคะกวาง ก็ยังมาอยู่นะคะ เพราะกวางเนี่ยเขาจะไม่กลัวคนค่ะ กวางแถวบ้านไอ่เขาไม่กลัวคนนะ ออกมาหากินนู่นนี่นั่น แต่ถ้าอย่างเวลาเราเดินออกไปเขาก็จะตั้งท่าก่อนจ้องจ้องเราใช่ไหมจ้องจ้องจ้องถ้าเราเดินเข้าไปใกล้เขาก็จะวิ่งเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะทุกคน คือเขาจะ ก็ระมัดระวังตัวนั่นแหละแต่เขาไม่ได้แบบกลัวนะคะไม่ได้กลัวเรา เพราะถ้าเขากลัวเนี่ยพอเราพอเขาได้ยินเสียงอะไรเขาจะวิ่งเลยนะแต่อันนี้เขาไม่วิ่ง <laughs> เขาจ้อง นั่นแหละค่ะ ไอ้ก็ทำคลิปมาโอ้ยนานแล้วนะเนี่ย ทำไปคุยไปทำได้แป๊บหนึ่งค่ะเพราะว่าเมาส์เยอะ แล้วเห็ดมันทำความสะอาดยากด้วยค่ะเพราะว่ามัน ฟอร์มของเห็ดมันไม่สวย เนี่ยค่ะอย่างเวลาไอ้ตัดครึ่งเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมี ใบสนนะคะเสียบอยู่ตรงกลาง สำคัญมากเลยยิ่งเราจะไปทำแหนมเนี่ยเราจะต้องผ่าครึ่ง แทบทุกดอกเลยนะทุกคน อืม อย่างที่ไอบอกอาจจะมี ตัวทากตัวเล็กๆอะค่ะลูกของทากอะค่ะเข้าไปอยู่ในนี้ซึ่งเราก็เจอกันบ่อยๆ นะคะก็ต้องทำความสะอาดอย่างดีนะฮะ ไปดูเล็กวันก่อนเล็กบอกว่าเล็กจะทำปอเปี๊ยะ ไส้เห็ดดำไอ้ก็เออ ปอเปี๊ยะทอดอะค่ะทุกคนอะยังไม่ได้ทำเลย อืม เพื่อนก็ทำกินกันจังเลยก็ชวนหิวจัง ชวนหิวชวนกินค่ะ เดี๋ยว คลิปนี้ไอ้ก็เอาเห็ดมาให้ดูเนาะแล้วก็เล่าเรื่องนู้นเรื่องนี้ให้ฟังนะคะก็ จะขออนุญาต ไปก่อนแล้ว คลิปมันสิยาวยาวยาวโพดยาวโพดอัน คนฟังกัเบื่อค่ะทุกคน ย้อนเพิ่นเว้าหลาย <laughs> ให้ดูอีกกระจุกนี้ตึ้งนึงสวยค่ะขาเหลืองๆนี่ สวย เฮ้ย เฮ้ยพี่ขุนโทรหาใคร น่าจะโทรเรื่องงานค่ะ เพราะเขาบอกว่า อันเดอร์สเอริกสัน ใช่ใช่เขาโทรไปบริษัทที่เขาสมัครงาน ไอเป็นปาปารัสซี่แอบฟัง เป็นเป็น spy ไปแล้วทุกคน ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า บ๊ายบายจ้า